สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอา กะเพราเนื้อมาฝากนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยว่าปุย มีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ไปชมค่ะ วันนี้ทำผัดกะเพราเนื้อนะคะ เนื้อสับนะคะ ก็จะมี เนื้อสับ พริกกับกระเทียมโขลกนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นใบกะเพราฝรั่งนะคะ แล้วก็ ผงผัดกะเพราค่ะทุกคนน้ำมันหอยน้ำปลานะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะพริกใส่ลงไปเลยนะคะพริกกับกระเทียมที่โขลกไว้นะคะ เนื้อสับค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่เนื้อสับผัด ให้เนื้อนะคะสุกนะคะทุกคน นี่ค่ะเนื้อเราก็ผัดได้ประมาณนึงนะคะ ก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปเลย ตามใจชอบนะคะทุกคน น้ำปลาค่ะ แล้วก็จะตามด้วยผงผัดกะเพรานะคะ นิดนึงค่ะ เพราะว่าเขามีความเผ็ดอยู่แล้วนะคะพริกก็เผ็ดอยู่แล้วนี่ค่ะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เนื้อสับปุยซื้อเนื้อที่ไม่ค่อยมีมันมากนะคะมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะ สุกดีแล้วนะคะยัง มีบางอันยังไม่สุกยังบางที่ยังไม่สุก เดี๋ยวเราก็จะมาชิมรสชาติค่ะทุกคน ขอใส่น้ำปลาอีกนิดนึง ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะนี่ ไม่มีอะไรมากใส่ไปเลยค่ะ เพราฝรั่ง นี่ค่ะ หอม นี่ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกะเพราเนื้อนะคะทุกคน อร่อยอร่อยกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ วันนี้เอาเมนูกะเพราเนื้อมาฝากนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ใคร มีข้าวก็ตักเลยนะคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน